ประวันประวันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทาเนี่ย บอกว่าทาเนี่ย ทาเนี่ย ตายแล้วทางนี้ตายแล้ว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  ทาเนี่ยประวัน ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน อย่าวิ่งแรงอย่ากระชากแรงอย่ากระชากแรงอย่ากระชากแรงกระชาก อย่ากระชากแรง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  อย่ากระชากแรงบอกเจ้ามันพาแรงมากนะมันเป็นสากก็เป็นสาก อย่ากระชากแรงลูก
มันเกิดมันย้ายไปทาง
สะพาน จะคือแลนมาเร็วแล้วเมื่อกี้นี่บอกว่าอย่าเฝ้า
ว่าอะไรแล้วหมามันดึง
จ้า
ภาษามัน
คือยาย เออเออเออทีมกูคือยายเอาข้าวเจ้าไปตัวเดียวแล้วก็สักก็คือโวยวายเลย
โอ้ยอยากออกดี อยากออกลูกบอกพ่อลูกบอก
อยากออกเหรออยากออกเหรอ
โอ้ยเขาตดลูก
อยากออกเหรอลูกไหนไหนยายอยู่ไหนยายอยู่ไหน
เออรัก รัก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 
ดูดูมันกัด อุ้ยยายยง
อยากออกไปเที่ยวบอกพ่อดูบอกพ่อไป พ่อพาไปเที่ยวหน่อยไปโอ้กูเลยตด
ขอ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 ปะวันปะวันปะวันเอาเขามาใส่เสือกให้นะ ขอขอกันเร็วเขาสาขอกันเร็ว
เปิดไม่ได้ ข้าวเหนียว
เบียดเขามาเบียดเขามาเบียดเขามา
เบียดเขามาในหมานเบียดออกมา
เบียดเขามาได้เบียดเขาไม่ได้
เอ๊ะว่าดึงมา
เออปะวันปะวันเออเออ จะดันตัวเขามานะดันดันดันตัวเขามาก่อน เอากระยายบอกว่ายายสีพามันไปแทนแลนน่ะ
<laughs> No, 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 no.
เสียยายมันงามก็อยากอ้อนอยากกอดนะเนี่ย
<laughs>
สาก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 มาใส่เชือกก่อนมาใส่เชือกก่อนมาใส่เชือกก่อน เออนั่นนั่นเห็นบอกยายวันน่ะพ่อให้พาไปจักเทือน่ะเร็วๆเลยเร็วๆเลยคนมันใจฮ้อนคนมันใจหายน่ะเร็วๆเลย เอาเสียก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  นั่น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 เร็วๆเลยเร็วๆก็นี่เห็นมันเร็วๆก็นี่นะยายวันเห็นมันเร็วๆก็นี่มันใจหายแล้วนี่ใจหายแล้วนี่เอาเสียกมาเร็วๆเสียกมาเร็วๆมันใจหายแล้วนี่นี่ เขาเจ้าก็ได้ออกตัวโอ้ยเสียงแหบ เร็วๆเสียงแหบมาแล้ว มันใจหายแล้วนี่มันใจหายแล้วนี่มันใจหายแล้ว
Nope.
ขอมือให้หวัดดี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 ก่อนหวัดดีก่อน
ขอบัตร
หวัดดีเออหวัดดีดีดีเอาดีดีขอก่อนขอก่อนขอก่อน
แม่พาไปนะ หอมก่อน
อย่ามาหาหอมเหม็นคืออย่างนี้ เร็วๆเดี๋ยวมันใจหายเดี๋ยวมันใจหายดิสิออกดิสิออกดิ
เอาแล้วก็หนีเขาสั่งกับลูกเขาสั่งก็อยากไป
กระดูนี่ตัวเขาสากนะ ใจเย็นใจเย็นก็ใส่ดีๆใส่เร็วๆนะมันใจหายเขาเจ้าไปว่าใส่แล้วดิ เอาหนูไปตัวเดียวก่อนหนูไปตัวเดียวหนูข นะหนูขอ
เอามาดึงมันไว้เลยเนี่ยดึงไอ้เท่านี้ไว้
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบอกว่าเดี๋ยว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 เก่งออกไปก่อน
ไม่ใช่จับไอ้ตัวนี้ไว้ไม่ต้องออกไป
จับตัวไหน
เนี่ย
เอาบ่แม่นเกสิออกไปท้ายแหม่
จับมันไว้ก่อนให้เปิดประตูแล้วเก่งค่อยตาม
โอ๊ย อีสากะละลิกละลี่
โอ้ยอย่าพ่อยาย
เร็วๆเนี่ยมันจะเป็นจ่าเว้ยใส่สุดยอดมันกระสาบไปถอดออกนะมันนี่นะ
มันต้องไปทีละตัวลูกเดี๋ยวยายพาไปเดินเอาสวยตัวเองนั่นแหละ
ตายแล้วมันนี่ตายแล้ว เบิ้ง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 เก็บไปน้ำมีไปน้ำไปน้ำ
โอ้ยโวยวายนะเดี๋ยวยายไปทีละตัวลูก
โอ้ยไม่ได้มาเขาเจ้ามันเลย ประวันประวันเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่ อน
No, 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 no.
ตาเนี่ย บอกว่าตาเนี่ย ตาเนี่ย ตายแล้วทั้งนี้ตายแล้ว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  ตาเนี่ยประวัน ดึงไปก้อนดึงไปก้อนดึงไปก้อน อย่าวิ่งแรงอย่ากระชากแรงอย่ากระชากแรงอย่ากระชากแรงกระชาก อย่ากระชากแรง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  อย่ากระชากแรงมันก็เจ้ามันพาแรงมากนะมันแบบสากก็เป็นสาก
ตายตายตาย
อย่ากระชากแรงลูก
มึงเกิดมึงยายไปใส่รองเท้า
สะพาน เจ้าคือแลนมาเร็วแท้เมื่อกี้นี่บอกว่าอย่าเฝ้า
ว่าอะไรแล้วหมามันดึง
เกือบกับมาใส่แล้วเกือบมาใส่กับเจ้าคน